ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับพรน,นะคะพรก็อยู่ที่บ้านซับใต้อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้เรามาเจอกับแม่สวยนะคะผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะสวัสดีค่ะ,คะแม่สวยสวสะนะคะ,ค,ะคุณแม่มีอายุกี่ปีคะ51ปีคุณแม่มีอาชีพอะไรคะค้าขายค่ะเป็นค้าขายนะคะค่ะแล้วก็ก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนคุณแม่ มีอาการปวดบริเวณไหนบ้างคะหัวเข่าตามตามข้อมือก็ปวดค่ะข้อมือค่ะเป็นนิ้วล็อกด้วยนะคะแล้วก็หัวเข่าในเป็นทั้งสองข้างไหมคะเป็นทั้งสองข้างค่ะปวดแบบไหนถึงขั้นว่าชาปลายมือปลายเท้าหรือยังคะชาแล้วค่ะอ๋อชาแล้วนะคะถึงปลายเท้าแล้วเดินเดินได้คล่องไหมคะก็เดินก็ไม่สะดวกเดี๋ยวยังไม่สะดวกนะคะคือใช้ชีวิตได้ลําบากนะคะแล้วทาการีต่างดินดีบูแล้วมีอาการแบบไหนบ้างคะก็ดีขึ้นอยู่นะตั้งแต่ กล่องแรกของดีบูลเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกที่ทานเลยนะคะ,ะคือคุณแม่สั่งซื้อเซตไหนมาคะตอนที่สั่งซื้อเซตสาม,สาม สามกล่องนะคะสั่งซื้อเซตสามกล่องมาแล้วก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกที่ทานเลยนะคะใช่ค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะหลังจากทานแล้วก็คือเดินได้คล่องเดินได้คล่องทํางานสะดวกขึ้นค่ะเดินการทํางานได้สะดวกไม่ปวดหัวเข่าแล้วนะคะใช่สามารถเหยียดเข้าเหยียดออกเส้นไม่ตึงแล้วค่ะใช่ค่ะสุดยอดมากๆนะคะสําหรับผลลัพธ์ของเราค่ะแล้วก็ คุณแม่คิดว่ามันแพงไหมคะสาหรับผลิตภัณฑ์ของเรามันคุ้มค่ากับที่แม่จ่ายไปไหมมันก็แพงอยู่แต่ว่าทานแล้วมันหายมันก็โอเคอยู่นะอย,อยากเห็นผลเหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์ที่แม่ดูมาใช่ไหมคะค่ะใช่พอทานไปก็เห็นผลลัพ์เหมือนกันจริงๆใช่ค่ะใช่ถ้าคุณแม่จะแนะนําให้ผู้ที่มีปัญหาเหมือนคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะช่วยแนะนาเขายังไงคะก็คือว่าคุณแม่เคยทาน อาหารตัวอื่นมาเยอะแล้วนะคะแต่ก็ไม่หายพอดีมาเจอดีบูลตัวนี้ก็อยากให้คนที่มีอาการปวดเหมือนที่คุณแม่เป็นอยู่นะ,อะขอให้ให้เขามาลองดูแล้วก็ะจะรู้ว่าได้ผลจริงๆค่ะแล้วคุณแม่ก็จบการรักษาที่ใน3ามกล่องที่แม่สั่งซื้อมาเลยใช่ไหมคะ ก็ยังยังอยู่นะย oh, Again, small, ังซื้อแบบเป็นแคปซูลเม็ดมาทานอีกต่ออีกหนึ่งฟูต่อมาฟื้นฟูต่ออีกทานแบบผงไปสามกล่องนะคะก็คือหายจบการรักษาแต่ว่ายังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่ก็เลยซื้อแบบแคปซูลมาฟื้นฟูต่อนะคะใช่ค่ะคุณแม่ขาช่วยบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะคะเขาอาจจะคิดว่าคุณแม่เป็นหน้าม้าหรือว่าถูกว่าจ้างมาอย่างเงี้ยค่ะช่วยบอกนิดนึงนะคะว่าไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หน้าม้านี่ทานจริงๆค่ะรับรองได้ค่ะสินค้าดีจริงๆค่ะอยากให้ทุกท่าน ลองดูนะคะถ้ามีใครมีอาการเป็นอย่างนี้ก็ขอให้ลองดูได้เลยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะสําหรับผลิตภัณฑ์ดีบุญของเราถ้ามีคะแนนสัก100คะแนนแม่คิดว่าจะให้กี่คะแนนดีคะสัก99สกคะแนนแล้วกันเนาะ9 9คะแนนสุดยอดมากมากนะคะ <c oughs> สําหรับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะสําหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่ามอสลองกระดูกทับเส้นนะคะอยากจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบุญของเราเป็นอีกช่องทางเลือกหนึ่งนะคะในการช่วยรักษานะคะผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีบุญก็เบอร์โทรปรึกษาเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พรก็ขอตัวไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณแม่สวย <แก S 1> มากๆนะ <ๆ S 1> นะคะ,คะสวัสดีค่ะ